คุณโกวิทคะ
โดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มของเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับจะมีอาการแสบตาแล้วก็แสบจมูกนะครับขณะที่ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับพื้นที่ตำบลก็ยังคงถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันนะครับแม้อากาศจะเริ่มถ่ายเทแล้วได้ดีนะฮะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับฝุ่นควันหนาตานะครับชาวบ้านก็จัดสรรอำเภอลี้จังหวัดลำพูนยังคงใช้ชีวิตท่ามกลางฝุ่นพอก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ทีเดียวนะครับ ตลอด 4-5 วันที่ผ่านมาสถานการณ์ฝุ่นควันรุนแรงนะครับหลายคนเริ่มมีอาการที่ได้รับผลกระทบบ้างแล้วนะครับ ไอไม่มีอาการไอ
ไม่มี
แต่ก็จะแสบตาน้ำตาไหลอย่างนี้ตลอดนะ
ค่ะ
แล้วเราดูแลป้องกันน้องยังไงฮะ
<laughs> ก็อยู่ในแบบนี้แหละ
ก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ค่ะ
แล้วสวมแมสเขายอมสวมไหมฮะ
ไม่ รำคาญดึงออก
อันนี้ก็น้ำตาไหลด้วย
ค่ะน้ำตาไหล
นี้ เขาก็บ่ฮู้ว่าเขาเผาจะได้อีเนาะเขาไปที่ฮูเนาะ แล้วมันก็เลยหนักกู้เตื้อนะมันมานัก กู้เตื้อนะมันมานักเพราะว่าแต่ก่อนเขามีอะไรนี่เขาก็ถ้าจะเผาก่อนไปตามธรรมชาติแต่ประเดี๋ยวนี้มันถ้าจะเผาแบบว่าเขาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่ามันใบไม้มันหนา แล้วพอดีโดนน้อยหนึ่งมันก็เลยควรแต่มันจะมาใจของบ้านนี่ก็ เพราะว่ามัน ที่นี่มันเป็นแอ่งกระทะนะเจ้า เพราะเวลาควรมันพัดมามันมาจมอยู่ที่นี่หมด
คุณผู้ชมครับบ้านก็จัดสรรเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาครับลักษณะเป็นแอ่งกระทะกลางอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเมื่อเกิดไฟป่าก็จะส่งผลกระทบกับ4หมู่บ้านควันจากไฟป่าก็จะสะสมในหมู่บ้านนะครับยิ่งเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำที่อากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับ ส่วนสถานการณ์ไฟป่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่นครับในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงพบว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นอย่างน้อย3จุดใหญ่ๆนะครับที่กำลังลุกลามซึ่งเผาพื้นที่ป่าไปแล้วกว่า 70,000 ไร่ครับ
สิ่งที่เราน่ากังวลก็คือตัวเชื้อเพลิง นะครับที่สะสมอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปเรารู้อยู่ทุกอย่างนะครับว่าการเกิดไฟป่าก็คือเกิดจากประชาชนหรือมนุษย์นะครับฉะนั้นในการที่จะไปสร้างจิตสำนึกหรือการไป พูดคุย กับชาวบ้านเอง หรือแม้แต่ตัวที่เขาชอบเข้าป่าเองเนี่ยเราต้องไปคุยกับเขาไปปรับความเข้าใจกับเขาว่า ขออย่าเผาช่วงนี้นะอย่างเงี้ยครับเราใช้วิธีแก้ที่ตรงต้นเหตุก่อนครับ
สำหรับอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับถือว่าเป็นป่าขนาดใหญ่กว่า 600,000 ไร่ครับเป็นป่าเต็งรังกว่า80%ซึ่งเป็นป่าผลัดใบนะครับทำให้มีเชื้อเพลิงในป่าค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ป่าเขตอนุรักษ์ขนาดใหญ่ที่เกิดไฟป่าสูงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศในภาคเหนือนะครับ อย่างที่บอกนะครับสาเหตุสำคัญของการเกิดไฟป่านะครับก็เกิดจากการเข้าพื้นที่ป่าเพื่อที่จะหาของป่านะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการคุยกันแล้วก็มีการประชุมทั้งฝ่ายอุทยานแล้วก็ชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันเพราะว่าหลังจากนี้ไปตลอด1เดือนนะฮะที่นี่จะเผชิญกับปัญหาไฟป่าที่รุนแรงมากขึ้นตามในช่วงเวลาในช่วงเดือนมีนาคมครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ